เปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบจะเกิดแผ่นดินไหวอีกเตือนจังหวัดอักษรย่อต่อไปนี้ระวังน้ำท่วมน้ำล้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ หมอปลายแนะระวังยังมีแผ่นดินไหวมีสูญเสียระบบเตือนภัยต้องใจสู้เตือนจังหวัดที่คาดไม่ถึงภัยพิบัติจังหวัดไหนปลอดภัยที่สุดโซนไหนเตือนวงการบันเทิงยังแรงเผยถึงคนดังล่าสุดที่มีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่ง ถามว่าได้ยินอะไรมาหมอปลายกล่าวว่าตอนนี้เป็นอีก step หนึ่งหลังจากที่หนูเห็น step นี้ขอให้ไม่เกิดในช่วงกรกฎาคมสิงหาคมขอให้ไม่เกิดซึ่งมีอีกคนทำนายก็ฝันเหมือนกันแล้วก็ระบุที่ที่เดียวกันคือจากแดนปลาดิบภูเขาไฟที่สื่อได้ประมาณ2ลูกมาเจอตัว I ตัว P ตัว V ชื่อประเทศ ถามว่าแล้วทีจะโดนไหมหมอปลายกล่าวว่าตัวทีจะโดนมันคือปลายมันคือหางระวังคงยากแต่น้อยๆระบบเตือนภัยต้องใจสู้คนไทยต้องเปิดใจรัฐบาลต้องเปิดใจว่าประเทศเรามีภัยพิบัติเรื่องนี้เรามีหายนะเรื่องพวกนี้นะแอปพลิเคชันอันนี้สำคัญที่สุดเสาเตือนภัยซ่อมหรือยัง เมื่อถามว่าภาคไหนจะโดนหนักกรุงเทพจะโดนไหมหมอปลายกล่าวว่าพูดจังหวัดไม่ได้มันตีล้อมมาก แล้วมันเข้าในที่ที่เขาบอกว่ามันไม่สามารถจะมีสึนามิตรงนี้ได้มันตีจังหวัดสอเสือหลายๆสอเสือพอพานเอ่ยชอช้างเอ่ยน้ำจะล้นๆอยู่แถวนี้ คนชอบพูดกันว่ากรุงเทพมหานครจะจมบาดาลมันจริงไหมหมอปลายกล่าวว่ามันเป็นไปได้แต่มันน่าจะอีก100 ปีมันนานไปมันยากมากวิทยาศาสตร์ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว100 ปีนี้ ถามหมอปลายก็ไม่หนีไปไหนก็ยังอยู่กรุงเทพและไม่ได้ซื้อบ้านที่อื่นเพราะคิดว่ากรุงเทพปลอดภัยที่สุด ถามว่านอกจากกรุงเทพภาคไหนปลอดภัยอีกหมอปลายกล่าวว่าโซนอีสานขอไข่ กอไก่หนูจะเลือกแถวนั้น ปลอดภัยอยู่ได้นานอยู่ได้ยาวน้ำไม่ท่วมมากไม่แตกไม่พังไม่ยุบ ขณะที่เมื่อถามถึงวงการบันเทิงเรื่องดาราแรงมากปีนี้จะเป็นยังไงหมอปลายกล่าวว่าปีนี้เป็นปีงูพิษเพราะฉะนั้นพี่น้องแตกกันอยู่แล้วที่รักกันพี่จ๋าน้องจ๋าแม่จ๋าลูกจ๋าเดี๋ยวมีอีกแล้วที่หลอกว่ารวยก็ยังไม่จบเดี๋ยวมีอีก คนใหม่ๆมันผุดขึ้นมาอีก คนที่โดนหลอกจะออกมาพูด แล้วคนที่อ้างตัวเองว่ารวย มีทั้งเป็นดาราผู้หญิงที่เคยดัง และมีดาราชายที่พยายามหาแสงใส่ตัวเอง แล้วไม่รอด ก็พยายามทำอีก ไม่ใช่พระเอก น่าจะเป็นตัวร้ายที่เปลี่ยนมาถ่ายเซ็กซี่ถอดเสื้อ เมื่อถามว่าหาแสงกล้าทำโน่นทำนี่ ทำหวาดเสียวอยู่ตลอด ล่าสุดก็มีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งอีก ดอกเดียว กรรมจะเต็มแม็กแล้ว จะเข้าคุกเข้าตารางไหม หมอปลายตอบว่า ไม่ค่ะ ขอโอกาสแต่ไม่มีโอกาสแล้ว ถามว่าหลังเมษายนไปพฤษภาคม มิถุนายนต้องระวังอะไร หมอปลายกล่าวว่า เรื่องภัยพิบัติต้องระวังอยู่แล้ว แต่เรื่องที่ไม่ใช่ภัยพิบัติคือเรื่องขัดข้องและการประมาท ลดสเปคเงินเดือน ทำให้ได้คนทำงานที่ไม่มีคุณภาพ โดยเฉพาะของที่ใช้การขุดท่อสี่เหลี่ยม ตรงพื้นจะมีคนตก คนเสียชีวิต หรือมันเปิดอยู่บ่อยๆ มีรถตก น้ำก็มาเร็วก่อนกำหนด น่าจะเจอกันตั้งแต่สงกรานต์แล้ว รอพายุเข้าอีกรอบ พฤษภาคม แต่ปีนี้กรกฎาคม พายุหนักมาก ข่าวของเรือล่มโดยเฉพาะเรือประมงคนมาเที่ยว ดังนั้นมรสุมก็อย่าเที่ยวแค่นั้นเอง ถามถึงภูเขาไฟ เราไม่เคยมีจะมีสิทธิ์ไหม หมอปลายตอบว่าสิ่งหนึ่งที่หนูไม่เชื่อท่านยม ท่านยมบอกว่าแถบอีสานมีภูเขาไฟที่มันดับไปแล้ว มันกำลังจะตื่นอีก ไม่แน่ใจภูเขาไฟหรือรอยเลื่อน หนูไม่เคยเชื่อ ท่านพูดตลอดแถบนี้มันมีนะ มันสงบไปนาน ถึงเวลามันตื่นงานใหญ่นะ พูดมา 4-5 ปีแล้ว ถามเรื่องเศรษฐกิจปีนี้จะยากไร้ไหม หมอปลายกล่าวว่าไม่ถึงขนาดนั้น แต่มีกลุ่มหนึ่งที่กลัวและตระหนกเกินไป และย้ายจากกรุงเทพที่เกิดแผ่นดินไหวไป ที่ทำมาหากินไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรตระหนกน่ากลัวขนาดนั้น เรายังหากินได้ ซึ่งหากินได้ดีกว่าเดิมอีก มองว่าอาชีพก่อสร้าง งานซ่อมบำรุง เป็นอาชีพที่คนต้องการมากๆเวลานี้ แต่อย่าโกงนะ จะมีลูกค้าทั้งประเทศ หมอปลายยังได้แนะนำสำหรับคนเกิดใน 7 วัน ต้องระวังเรื่องอะไร เรื่องการทำอาชีพไหนให้ได้เงิน และไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองแบบไหน ดังนี้ คนที่เกิดวันจันทร์ทำของปิ้งย่างได้เงินดี แต่ต้องลดตำแหน่งออกมาทำปิ้งย่างรวยเลย แนะนำไหว้พระแม่ธรณีเป็นหลัก คนที่เกิดวันอังคาร ระวังอารมณ์พูดเร็วทำเร็วคิดเร็ว จะเสียคนใกล้ตัว เรื่องทำมาหากินให้หาของชงใส่น้ำแล้วชง จะเกิดรายได้ดี แนะนำบูชาท่านยม คนที่เกิดวันพุธ ปล่อยปลาเยอะๆ ปลาที่มีเกล็ดมีครีบ จำนวนลงท้ายด้วยเลข 4 7 8 ให้ทำงานหลังพระอาทิตย์ตกดิน เงินจะมา แนะนำบูชาพระอินทร์ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ชะลอซื้อรถไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า หาเงินเกี่ยวกับผลไม้ หรือของเพื่อสุขภาพ แนะนำบูชาพระพิฆเนศหรือพระพรหม คนที่เกิดวันศุกร์ ระวังการใช้เงินเยอะ ระวังอารมณ์หงุดหงิด ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ทำเงินด้วยการปล่อยเช่าเป็นนายหน้า แนะนำบูชาพระศิวะ คนที่เกิดวันเสาร์ไม่อยากให้เดินทางด้วยเรือ แนะนำบูชาพระอุปคุต ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูด การสื่อสารได้หมด ต้องพูดจะได้เงินเยอะ ระวังคนทางไกลจะทำให้เสียใจ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ทำงานไม่ต้องเจอคนเยอะ นั่งจ้องโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะได้เงินดี ระวังขาเจ็บ งดกิจกรรมวิ่ง หรือใช้ขาเยอะๆ แนะนำบูชาพระพุทธเจ้า สวดนะโมตัสสะ 39 จบ ระลึกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ส่วนคนทั่วไปโดยรวมแนะนำไหว้หลักๆ ไหว้พระพุทธเจ้า พระศิวะ ปางนาคราช ปางเต้น จะเกี่ยวข้องกับการกระทืบฟ้ากระทืบดิน แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม ส่วนเรื่องสุขภาพ ความปลอดภัย เจ้ากรรมนายเวรคือท่านยม คำทำนายโดยหมอปลายพรายกระซิบ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ